กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง
อะระหัง พุทโธ อิติปิโส ภควา นะมามิหัง ชีวิตยังยืนอยู่ให้สู้ไป ตราบจนได้พระธรรมนำสุขยิ่ง จิตใจดิ่ง นิ่งสงบ พบของจริง พบของจริงคือเห็นการเกิดดับ ก่อนชีพลับ พึงฝึกใจอย่างยอดยิ่ง ระลึกรู้ในรู้ทุกทุกสิ่ง จิตหยุดนิ่ง ดูรู้ใจ ใสสดเอ่ย